Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์นะคะ วันนี้มาชมโครงการไอ้พาคุณนายมาด้วย ดิดิดิงพาคุณนายมาดูบ้านหลังใหม่ ให้ดูให้ดู ไปวะ ไออันนี้คือ โครงการนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ นี่คือบ้านตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้เข้าไปดูข้างในแล้ว แต่ขี้เกียจเข้าไปแล้ว อันนี้คือหลังของเราไอ้ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาดูหลังที่เราจะอยู่กันขอให้กูผ่าน
ที่เขาทำหลังคา
มีบ้านด้านข้างด้วย ยังไม่เสร็จ ก็ดูบ้านเสร็จแล้วเฮียเลยก็ดูบ้านเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว ฝนตกด้วยเนี่ยกลับบ้านกันนะเจอกันใหม่นะ บาย
นี่ไม่มันรู้จัก